ไป
เนี่ยหายเข้า
ไปนาไปนา อ๋อเข้าเขาเจ้ากำลังงามเนาะ
อันนี้แม่นครูบารัก
โอ้ โอ้เข้ากำลังงาม
ไป
อากาศหนาวๆ เข้ากำลังงามออกงามขนาดเลยเข้าให้เจ้า โอ้คักขนาด
เดี๋ยวมาเลย
โอ้ย
เฮ้ยคุณว่า
เย็นขนาดลม
มันมาชื่อ
ไป
ลมพัดเย็น
เกือบบอกพอยน้อง
ไปน้ำมา
<coughs>
เตี้ยเลย
เออ ไปไปไปแล่นแล่น
ฝึกงานนี่ฝึกงานได้
แล่นโอ้ฝึกงานวันนี้ตัวนี้ฝึกงานเนาะตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวมาหาไปลูกแม่มัน
ฝึกงานเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ฝั่งนี้ดำว่ะ ดำว่ะ อ๋อแรงให้รุนแรงให้ค่อยๆเลยก็ได้ <laughs> รุนแรงให้ขับรถนะ โอ้ นะเจ้างามงาม
ชาร์จแบตมาโลด
แบตน้อยๆแบตน้อยๆนึงวะ อุ้ย เย็นขนาดวะตาย เนี่ยเบิ่งในกล้องในปั่นทะเล
ฝั่งคุณแม่
เพราะว่ามันกว้างเกิน สระใหญ่มันกว้าง น้ำลึก ฝั่งทะเลฝั่งน้ำมันไหลมอง มีแต่น้ำกับน้ำ โอ้มาข้ามกันเลย โอ้เข้ากับเจ้าของงามขนาด
ไปเรากินไปเลย
คิดไปใช่ละ เนี่ยทันนี่หมูอยู่บ่ โอ้ย ไปเอามากระทัน กินส้ม
บ่ได้กินข้าวมันให้กินข้าวนี่เมื่อยเมื่อยเลยเนาะนักเนาะ
จะเลยเตี้ย โอ้บรรยากาศดีขนาดว่ะ พุ่นเนี่ยไม่เห็นโนนเลย
วัด
เออ
ไม่ยากสบาย
เอาสิเห่ากันนั่นแหละบัดนี้ฮะ
มาเตี้ยมันบอกเข้าไปแล้วก็มาเดียวให้มาให้บ่เรียกมันก็มุ่นไปหมด
ฝั่งพุ่นกะ เป็นบ่อ ฝั่งนั้นเป็นบ่อฝั่งนั้น เป็นบ่อ
เริ่มเมื่อยเริ่มแล้วเริ่ม
โอ้แดดขนาดแต่ว่าลมเฮาแห้งขนาด
ผมเมื่อยมากเลย
อยู่ใกล้น้ำเนาะ
นี่จะดอก
งั้นลมเกิน
ไปเพื่อนวะ
ลมกันพิลึก
ผมเป็นคนว่า
แห้งขนาดลมกันเลย ลมก็แห้งขนาด โอ้โหลมเย็นขนาดเนาะกลางคืนแห้งเย็นเลยเนาะ
ไว้ตอนแรก
กลางคืนตอนแรงแห้งเย็น อยู่ใกล้น้ำปานนี้เนาะ
ว้าวปล่อยเล่น
โอ้สุดยอดนะลมเย็นจะจ้อยปานนี้ หัวข้าวนี่ มันสายแล่นอยู่แล้วหมอนี่
เรียไปแล้วเรียมา เออลูกน้องเมื่อยเหรอ
บ่ได้มา
การไหน
ตัวหันลัดมันล่ะ
มาอีกการ
บ่ นึกว่าตัวหันลัดมัน รถมาบ่ เคยได้ยินเสียง
มาอีการด้วยเหรอ เรื่องบอกเพื่อน
บ่
เมื่อไหร่เขาก็ลากกันกูไปเลยมัน ยิงช้า
ใกล้จะถึงแล้ว โอ้ใช้เวลาบ่โดนปานใดเด้นี่ ใกล้สิฮอดแล้วใกล้สิฮอดแล้ว
มันไม่โผ มีพิการนั่นแหละ
โอ้หมาตัวนี้มันพิการเนาะ อันนี้แม่โคเพื่อตัวนี้
โอ้ยวยเหรอ
มันอวยบ่
เออปะปะ นี่ได้มากระหันเลย
โอ้มันว่า
เดียไหน
อันตรายโพด <laughs> พูดนะ มองมันบ่มีขี้ฝุ่นพุ่นน่ะ
เมื่อนี่ก็หางนี่เนาะนี่ลงไปนี่น้อยนึงนี่
ฮะ บ่
เออ
บ่มีขี้ฝุ่นพุ่นน่ะ
ฝุ่นก็มีได้
เฮ้ยบรรยากาศนะ
เอาไปไปเลยไปผมต้องไป พักเมื่อยแล้วนี่
ชมบรรยากาศ
มาแล้วไหม
ความสวยงามของบรรยากาศ <laughs>
โอ้ผมบอกเลย
ฮะ บ่
นัวเมื่อยแต่มาเอ็ดนะฮันบ่กิน
นี่คือแล่นอยู่บ่ แล่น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  แล่นเมื่อยแล้วบ่นี่น้อยๆนี่ เมื่อยแล้วบ่ ฮะ เมื่อยแล้วบ่นี่น้อยๆนี่ แล่นหันปานนี้บ่เมื่อยแล้ว เนาะ แม่นบ่ ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทาง จุดหมายเราคือต้นหมากกระทัน
เอาไปรถไปรถ
จุดหมายคือต้นหมากกระทัน จุดหมายปลายทาง
เมื่อยามมองอะ
โอ้โห เอเตอร์
มันให้มันก็เจ้ายามมองเลย
โอ้ยามมอง
พ่อ
ยามมองว่ะ
จับวะ
โอ้ แต่ก่อนกะสมัยอย่างน้อยก็มาเอาอยู่นี่ได้ ไปลงมันนี่เลิกขนาดวะ
ว่าคู่มือนี่มันเลิกแล้วนี่แต่ก่อนบ่ได้เลิกวะอยู่นี่
ฮะ เลิกขนาดได้ดอกว่าตรงโน้ เลิกขนาดมาใส่อยู่ลิบลิบเอาลิบเอา
เออโจ้ได้
เออ มาใส่โอ้เขาเจ้าดูดน้ำน่ะ ยามมองตอนนี้ บรรยากาศบ่อตัวบรรยากาศบ่อ บ่อนะ บ่อหาปลา โอ้เขาก็เจ้างามขนาด ไปไปไปหัวโต้งต้นเหรอ ต้นเหรอ ฮะ โอ้ย บ่สู้นาไอ้บนซ้ำวะ บ่เอาไปเบิ่งพูดซะ โอ้โห เจ้าดูดน้ำอ่ะ ดูดน้ำนี่นะ ดูดน้ำใส่นาขนาดเลย
คิด อ๋อเดี๋ยวต้มเลย
พยายาม
<laughs>
ว่าเลิกบ้าน
อ๋อตายอ๋อ
มันเลิกมันเยอะกว่าแห้งครับ
หมูน้อย หมูน้อยเลย
นี่เอากระลัดไปอย่างว่าตัวพ่อ
โอ้
น้ำไป
โตโต้ เข้าว่าเจ้าคืองามแท้วะเขาเจ้าใส่ยังนี่ ฮะ งามแท้วะ
ล้างผิดแล้วแม่
งามขนาดเขาเจ้า อ๋อ ลูกน้องเพิ่นก็ได้
โดนเลยแม่หั่นจะจิ้ว
อ๋อลูกน้องเพิ่นก็ได้หมูน้อยเพิ่นก็ได้ เฮ็ดเตอร์เนี่ย โอ้เขียวขนาดเข้าของเรา กำลังดีเข้ากำลังงาม
บ่หล่นลงน้ำเมื่อหรอ มองนิ้วว่าอยู่กับแมวออกอยู่ ตกห้อย
อ๋อแต่ก่อนถนนมันฮอดพี่ได้
เขาจะเอาออกวะถ้าเอาออกซื่อ
ว่าอยู่ว่ะแต่ก่อนมันฮอดพี่ หนทางมันฮอดพี่ได้แต่ก่อนน่ะ
นี่เดี๋ยวอึดเลยนี่
โอ้ยมันบ่เป็นอันนี้ ได้อยู่มันโอ้เอายากอันนี้ เนาะ
ตอนแรกดกๆเนาะ
มันเอายากเลยบ่คือต้นเขาไอ้บนเนี่ยมันเอาง่ายกว่านี้
โอ้ย
มันเอาง่ายกว่านี้เด้ต้นเราน่ะ เนาะไปย่างไปนาเราบ่
เอาละ เอาเลยเอาก็เลย
นาไอ้บนอยู่เที่ยงเต็มนึง
ก็เลยพอเลย
ฮะ
ยังรับไปดิ
บ่ไล่ไปพี่เลยเนาะบ่ต้องเนาะขึ้นไปเทิงพี่เลยไป
ห้องนาเลยเหรอเนี่ยรัดห้องนี่เลย
บ่นะไปอยู่เที่ยงพุ่น
เนี่ยรัดไปเลยห้องนี่ไปเลย
ฮะ
ข้าเหี้ยงไป
น้ำคือเข้าเลยแม่ มากินน้ำบ่
มาเที่ยงพุทธบทเดินนี่
มันก็บิน
ไป
เนี่ย
เละเทะขนาด
ตามคันนี้ไปด้วยเลย
ตายห่า
ไปโคตรงไป
ไปทางเลย
นี่แหละรับไปนี่เออ
ไปเลยไปเทิงผู้บอกหรือวัน
มันไกลหันเพื่ออ้อไปเนี่ยมันเกิด
บ่ บ่ขี้ตมซะบ่
มึงมาค่อยก็แม่